สวัสดีครับพบกับผม House Gamer เช่นเคยนะครับผมวันนี้มาอยู่ในเกม Garena ROV เช่นเคยนะผม วันนี้ก็จะพามาดูกิจกรรมต่างๆนะครับผม ในเกมนะครับผมช่วงปลายเดือนกันยานะครับก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยแจกเยอะวันนี้ก็จะพามาดูกิจกรรมแรกเป็นภารกิจยึดครองโรงเรียนนะครับโดยการสุ่มเปิดการ์ดนะครับผมเนี่ยตอนนี้ผมก็อัดเปิดเยอะเลย นี่ก็จะมีของรางวัลมากมายนะโดยการ เข้าเล่นทุกวันนะครับ login แล้วก็ให้ ดอกกุหลาบเพื่อนเพิ่มค่าความสนิทนะครับผมพอได้จำนวนเยอะๆแล้วเราก็มากดแลกๆๆไปเรื่อยๆเลย จำนวนสิบสองใบนะครับผมจะมีอยู่สามบทนะบทละสี่ สี่การ์ดนะผมได้ครบแล้วเพิ่งได้เปิดกล่องมาเรียบร้อยได้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ภารกิจที่เข้าโรงเรียนเสร็จไปเรียบร้อยของรางวัลก็คือ skin อิกกี้นะครับผมก็เรียกมาที่เรียบร้อยรางวัลแรกก็จะเป็นดอกกุหลาบนะครับเป็นกล่องชิ้นส่วน rune นะครับผมมีลูกแก้วแล้วก็การ์ด เอ็ม วี พี ฝั่งแพ้นะครับสีม่วงนะ ก็ประมาณนี้เลยอันนี้ผมก็เปิดรัวๆเลยนะครับการ์ดผมเหลือนะผมก็เปิดอัดไปให้หมดเลยนะครับใช้ไปให้หมดเลยนี่เรียบร้อยการ์ดแต่ละอย่างก็จะมีเป็นบทต่างๆนะครับเป็นขั้นเป็นตอนนะ อย่างอันนี้ก็เป็นความผิดหวังความโกรธนะครับ เนื่องจากอิกกี้อ่ะต้องอิกกี้เป็นคอนเซปต์นักเรียนนะอิกกี้ต้องการจะลงประธานนักเรียนนะครับเนี่ยก็มีความมั่นใจของอิกกี้เส้นทางสู่ประธานนักเรียนยื่นใบสมัครนะครับเรื่อง ไม่คาดฝันนะครับจากบทที่สองนะแล้วบทที่สามก็เป็นความผิดหวังแล้วก็เป็นการล้างแค้นแห่งสภานักเรียนนะครับผม บทที่หนึ่ง เป็นการเดิมพันเป็นการเปิดตัวนะครับอาจจะสลับนิดนึงนะแต่ถ้าเรียงตามบทก็หนึ่ง สอง สามเลย พอเสร็จเรียบร้อยนะก็จะมีภารกิจต่างๆมากมายที่เกี่ยวเนื่องนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมจะมารับรางวัลนิดนึงนะเนื่องจากกระเป๋าผมเต็มนะก็ต้องทำการเคลียร์กระเป๋านิดนึงตอนนี้เรากดได้มาในกระเป๋าแล้วแต่ว่าเรายังเอาเข้ากระเป๋าแล้วเปิดไม่ได้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์นิดนึงอ่ะสองช่องก็พอแล้วแหละโอเคเรียบร้อยครับผม มาแล้วครับผมไอเทมนี้ปิ้ง รับมา ก็จะมี รางวัลนะครับผมจะมีอยู่หลายๆอย่างเลยนะก็จะมีทั้ง skin อิก skin อิกกี้นะแล้วก็มี skin อ่าตัวนี้จะเป็นเซลฟิตกีตาร์มั้งมีเชลเลเดอร์ยีน่ามีไวโอเลตสปินเตอร์นะครับผม แต่ว่าพวกนี้ผมจะมีหมดแล้วนะแล้วก็อันล่างรู้สึกจะเป็น อ่าอารัมนะอารัม skin ชุดแดงอะแต่ว่าในที่นี้ผมจะเอาเป็น skin อิกกี้นะเอ่อ กา กาคูไซด้วยผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะ เนื่องจากผมมีทุกอย่างแล้วแหละถึงบางตัวผมไม่มีผมก็จะเอาเป็น skin อิกกี้นะเนื่องจากผมมาเป็น main mage จะเล่นอิกกี้เป็นหลักอยู่แล้วก็เราเป็นเอา skin อิกกี้แล้วกันนะครับเป็นซีรีส์ชุดนักเรียนนะ เนื่องจากอิกกี้ถ้าดูดีๆจริงๆเขาจะเป็นเด็กผู้ชายนะครับก็ตามนี้เลย skin ก็ค่อนข้าง เหมือนเดิมนะเปลี่ยนแค่ชุดนะครับผมเป็นชุดนักเรียนนะกางเกงสก๊อตขาสั้นนะเสื้อก็เป็นเสื้อเสื้อยูนิฟอร์มนักเรียนมีโบนะครับสีม่วงๆนะแล้วก็เป็นเสื้อกันหนาวส่วนเสื้อคลุมด้านหลังก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับผม ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ อิกกี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมที่สองนะครับก็จะเป็น อ่ากิจกรรมชมรมนะครับก็จะมีทั้งชมรมของมู่หลาดนะครับผมของเอนโซอะไรพวกเนี้ยที่จะแลกกิจกรรมต่างๆจะได้แบบเป็นบัตรเช่าเป็นอีโมจิเป็นดอกกุหลาบแล้วก็ได้เป็นหัวใจอิกกี้นะด้านแถบด้านขวานะครับอ่าคอมเมนต์อาจจะบังนิดนึง ถ้าเราแลกกิจกรรมต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเล่น ห้าห้า หนึ่งตาสามตาเล่นโหมดบันเทิง Q Assist Login อะไรอย่างเงี้ยได้ครบแล้วเราก็จะได้หัวใจอิกกี้นะ ตอนนี้ผมได้มาเป็นได้มาสามดวงแล้วได้ของชมรมชมรมสองสองชมรมแรกอะผมได้มาแล้วก็จะเป็นชมรมของเอนโซกับคิวเลนนะก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วรางวัลก็จะคล้ายกันเลยนะครับหัวใจอิกกี้และส่วนที่สามก็จะเป็นชมรมกีฬาของมู่หลานะ สามหัวใจได้ได้อะไรบ้างก็จะเป็น อ่าอีโมจิถาวรของอิกกี้นะครับแล้วก็จะเป็นรูปโปรไฟล์อิกกี้แล้วก็อันที่สามจะเป็นบัตรเช่านะ บัตรเช่า skin นะครับก็จะเรียกได้ทั้งเป็นตูเลน อ่า school uniform แอททิก มีกิลเดอร์อะไรเงี้ยครับผม แล้วก็มีคีล่าด้วยจะเป็นเซตของ school นะครับผมเป็นซีรีส์ของนักเรียนเลย ผมก็ทำการแลกกันมาที่เรียบร้อยทั้งสามหัวใจเลยนะ ก็แลกไปเรียบครบเลยครับผมอ่าเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยรับไปเป็นที่เรียบร้อยเช็คให้ความเรียบร้อยโอเคเหลือกิจกรรมนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรเราเราได้หัวใจเรียบร้อยแล้วก็ไม่เป็นไรครับผม ก็จะนี่เลย กิจกรรมมันจะคล้ายกันหมดเลยนะครับเป็นกิจกรรมย่อยนะครับผมกิจกรรมชมรมมันจะเป็นกิจกรรมย่อยรองมาจากกิจกรรมยึดครองโรงเรียนนะแล้วแล้วก็ต่อมาจะเป็นอย่าลืมนะครับผมก็เป็นกิจกรรมเช็คชื่อนะประจำเดือนกันยายนนะครับผม ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเลย ก็ผมเช็คอินทุกวันนะเพียงแค่คุณเช็คอินยี่สิบวันนะครับก็จะได้รางวัลด้านขวานะเป็นเอฟเฟกต์ แล้วก็อีโมจินะด้านขวาวันที่ห้าวันที่สิบวันที่สิบห้านะครับแล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นให้ฮีโร่ถาวรหรือ skin ถาวรนะครับผม ในที่นี้ก็จะมีของเดือนกันยานะจะมีลิกเตอร์ skin อ่าโรสปาร์ตี้นะครับแล้วก็มีเอเลนดอร์ skin ชุดนักเรียนเนี่ยแล้วก็เป็นไบค์กับเซเนียลนะผมก็แลกมาเป็นลิกเตอร์ skin Rose Party นะผมยังไม่มีอีกอันอีกสามอย่างผมมีครบแล้วก็เลยเลือกลิกเตอร์มาเป็น skin นะครับผม ประมาณนี้เลยสำหรับเดือนกันยายนนะครับผมก็สามารถ เข้ามารับได้ทุกวันอย่าลืมเช็คชื่อด้วยส่วนใครลืมก็สามารถกดชดเชยได้ชดเชยก็รู้สึกจะเป็นวันละหนึ่งร้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะวันละหนึ่งร้อยเหรียญนะนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูนิดนึง มาดูที่ skin ที่ผม ได้มานะครับผม อืมอยู่ตรงไหนนะ อยู่ไหนนะ อ๋อแล้วก็จะเป็นกิจกรรมสุดท้ายก็คือผมเพิ่งรับไปเมื่อวานนะอาจจะไม่เห็นเป็นกิจกรรมเล่นเล่นอะไรหมดธรรมดาหรือหมดแรงก็ได้เล่นห้าตาก็จะสามารถแลกรับกิจกรรมได้นะครับผมก็ผมแลกเป็นมาจ้า skin ไฟเมื่อกี้ไปแล้วก็ส่วน skin สุดท้ายเป็น skin ใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะ skin พิซซ่านะ ก็จะเป็นกิจกรรมของมาลอตนะครับผมมาลอตพิซซ่านะครับผม ชื่อ skin ว่า Cheesy Wing นะครับผมก็ login สามวัน login หนึ่งวันเล่นโหมด ห้า วี ห้า แล้วก็มี assist ห้าสิบ อ่าห้าสิบ ตัวนะ สะสมทุกวันเป็นชิ้นส่วนนะ รู้สึกว่าจะเป็น สิบห้า ชิ้นส่วนนะ วันนี้ผมก็ได้ทำการแลกมาแล้วก็ได้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้ก็กดรับมาเนี่ย ด้านซ้ายเห็นไหม ผมจะกดรับได้แหละ วันนี้เราก็จะมารับทั้งหมดแล้วเราจะมาแลกกันนะครับผม ด้านขวานะก็จะมีเงื่อนไขต่างๆ ก็ง่ายๆ อาจจะเล่นเล่นหนึ่งตาเช็คอินอะไรเงี้ยก็สามารถ สะสมชิ้นส่วนจิ๊กซอว์นะครับผม ด้านซ้ายก็จะนำมาแลกวันนี้ผมได้แล้ว กิจกรรมมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนถึงวันที่ แปด ตุลานะ วันนี้ที่ผมทำคลิปก็ประมาณวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบหก นะ ยี่สิบหก กันยานะครับผมก็แลกรับได้แล้ว บางคนก็อาจจะนำ skin ไปลองเล่นบ้างแล้ว อันนี้ผมผมก็ทำการแลกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะมีคลิปแยกอีกนะ จะเป็นคลิปแยกสำหรับรีวิว skin มาลอตชิซี่วิงนะครับผม ก็ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นมาลอตเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปกันนะครับผม เป็นคลิปแยกนะ ก็รูปลักษณ์ก็สวยงามออกแนวน่ารักนะ แฟนตาซีหน่อย น่ารักน่ารักเป็นการ์ตูนแบบ ไอ้มังกรไวกิ้งอ่ะ dragon นะก็สวยนะ ปีกจะเป็นแบบ เหมือนพิซซ่าที่แบบฉีกมาแล้วเป็นชิ้นอ่ะสามเหลี่ยมนะครับ ส่วนชุดก็เป็นชุดแบบ ใส่ยูนิฟอร์มปกตินะ มีเสื้อคลุมเหมือนช่างเลย มีอุปกรณ์อุปกรณ์ รองเท้ามีแบบกรงเล็บด้วยนะ ถุงมือปกติ แล้วก็ส่วนอาวุธจะเป็นปกติจะเป็นดาบเนาะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นไอ้นั่นอะ ไอ้ลูกเลื่อนอะเอาไว้ตัดพิซซ่าครับ ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเป็นมีดอะที่เอาไว้หั่นพิซซ่าเป็นชิ้นสามเหลี่ยม เอามาใส่ปีกเนี่ยนะ โดยพิซซ่าก็จะมีส้อมเสียบไว้ด้วยนะ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลย แล้วก็จะมีหน้าพิซซ่านะ ก็น่ารักนะครับผม น่ารัก ตรงไหล่มีเหมือนเป็นปึกเงินด้วยนะ <laughs> ก็น่ารักดี